การตรวจสอบย้อนกลับของพืชผักผลไม้ เป็นกระบวนการที่สำคัญในการสร้างความมั่นใจว่าเราสามารถติดตามแหล่งที่มาของผลิตภัณฑ์เหล่านี้ได้ จากการปลูก เก็บเกี่ยว ขนส่ง จนถึงมือผู้บริโภค ในการป้องกันการแพร่กระจายของโรคและการปนเปื้อน รวมถึงการรับรองคุณภาพและความปลอดภัยของอาหารที่เราบริโภคทุกวัน และจัดเก็บข้อมูลที่มีความถูกต้อง การนำเทคโนโลยีมาใช้ในการติดตาม และการสร้างความร่วมมือระหว่างผู้ผลิต ผู้ขนส่ง และผู้ขาย เพื่อให้กระบวนการนี้ทำงานได้อย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพ
ก็อยากให้ภาครัฐและหน่วยงานอื่นๆนะครับเข้ามาดูแลมา support เกี่ยวกับให้ความรู้เกษตรกรเรื่องการใช้สารเคมีนะครับการใช้สารเคมีก็จะมีตั้งแต่การเตรียมดินการปลูกแล้วก็การเก็บเกี่ยวเลยครับให้เป็นระบบมากขึ้นแล้วก็ได้พืชผลตรงตามฤดูกาลส่งออกได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ครับ
เกษตรกรประเทศเราเนี่ยมันยังไม่มีการรวมกลุ่มกันอย่างชัดเจนนะต่างคนต่างปลูกต่างคนต่างใช้ ตรงนี้แหละที่ประเทศเรายังไม่มี Economy of Scale ก็ยังไม่มีถูกไหมต่างคนต่างปลูกหนึ่งคันรถที่รวบรวมเข้ามาสู่ตลาดสี่มุมเมืองเนี่ยอาจจะมาจากหลายแหล่งก็ได้คะน้าหนึ่งคันรถเนี่ยไม่ใช่มาจากแปลงปลูกเดียวนะอาจจะรับจากครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งไปรับจากที่อื่นเพื่อให้เต็มคันรถแล้วก็มาขายเนี่ยทำได้แต่ค่อนข้างยากและใช้พลังพอสมควรฝากนิดหนึ่งนะครับสำหรับโครงการนี้เนาะมันมีหลายๆปาร์ตี้นะปาร์ตี้ของเกษตรกรนะซึ่งเป็นผู้ปลูกนะครับปาร์ตี้ของ รัฐบาลหน่วยงานของรัฐต้องเข้าไปดูแลเกษตรกรนะครับปาร์ตี้ของตลาดกลาง นะครับซึ่งเป็น ศูนย์กลางในการค้าขายนะครับมีผักเข้ามาเยอะแยะเนี่ยนะครับอันนี้ก็ต้องมีความร่วมมือกันนะเพื่อให้อีกหนึ่งปาร์ตี้ก็คือผู้บริโภคเนี่ยมีความปลอดภัยทีนี้มันก็คงเป็นการป้องกันในเชิงของสุขภาพของผู้บริโภคเราเชิงป้องกันดีกว่าการมีสารปนเปื้อนเนี่ยมันทำให้ผู้บริโภคเนี่ยอาจจะเกิดโรคภัยไข้เจ็บนะครับโดยเฉพาะมะเร็งเราก็เป็นกันมากขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นไอสารเคมีสารปนเปื้อนตรงนี้อาจจะเป็นตัวต้นเหตุในการให้เกิดปัญหาด้านสุขภาพนะครับเชิงป้องกันดีกว่าเขาเป็นมะเร็งแล้วเรามาแก้ไขนั่นมันคงไม่ดีก็ฝากไว้ด้วยครับผม
เห็นด้วยอย่างมากเลยค่ะ ถ้าสมมติแบบภาครัฐเนี่ยเข้ามาควบคุมหรือทำระบบให้แบบมีประสิทธิภาพมากขึ้น อย่างเงี้ยก็ทำให้แบบเกิดประโยชน์ของผู้บริโภคอย่างมากเลย เพราะว่าถ้าสมมุติเราแบบไม่ได้ตรวจสอบอย่างเงี้ยบริโภคไปเนี่ยอาจจะแบบมีโรคมีเจ็บป่วยได้ เพราะว่าเนื่องจากมีสารเคมีปนเปื้อนอยู่
อย่างสมมติว่าร้านนี้ขายผักหรือผลไม้ มีการตรวจสอบแล้วว่าร้านนี้ปลอดสารพิษ มันก็จะเป็นสิ่งการันตีได้ว่าร้านนี้ซื้อแล้วปลอดภัย มันจะสร้างความเชื่อใจให้กับเราได้ในระดับหนึ่งที่ว่าร้านนี้ได้มีการตรวจสอบแล้ว ร้านนี้ปลอดสารพิษ สามารถบริโภคได้เลย ไม่ต้องกลัวสารพิษ
ยกตัวอย่างอย่างพี่ไปเลือกซื้อแตงโมอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากรู้แหล่งที่มาเหมือนกันว่าเฮ้ยเขานำเข้ามาจากจังหวัดอะไรนะอันนี้เป็นสายพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากถามแม่ค้าเหมือนกันแบบบางทีถามแม่ค้าเขาก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรมาก
แล้วคุณล่ะอยากรู้ไหมว่าผักที่คุณทานมาจากไหน